เอาเรื่องเหมือนกันไม่ใช่950เมตรละ อยากจะบอกทุกคนว่า สะพานลอยฟ้าอันเนี้ยสามารถเดินและก็เชื่อมไปที่สวนลุมได้ค่ะเนี่ยมาถึงสะพานเขียวแล้ว แล้วก็ไปต่อที่สวนลุมได้เลยค่ะ เนี่ย เขาเรียกสะพานเขียวเมื่อก่อนฝนจะเดินกับเพื่อนเลาะมาทางนี้แล้วก็ไปตรงผ่านคลองน้ำตรงเนี้ยแล้วก็ไปสวนลุม นะคะเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไปละ ขอเดินย้อนกลับไปทางศูนย์ประชุมสิริกิติ์ดีกว่า คือถ้าไปต่อสวนลุมก็คงต้อง นั่งรถไฟกลับอะ <laughs> คงนั่งรถไฟกลับ แต่จะเดินพาทุกคนมาชมบรรยากาศ จะบอกว่าทำถึงมาก สวยมากอลังมากค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราถามพี่รปภ.นะคะ เนี่ยเขาทำเสร็จแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือฝนอาจจะเดินข้างล่างไปกับเพื่อนๆเนี่ย สวนลุมค่ะ แต่ไม่ไหวไปละ ขอเดินกลับ ก็น่าจะอีกประมาณเป็นโลอ่ะ <laughs> ได้กำลังมากๆเลยนะคะ ได้เหงื่อแล้วก็ได้ฟังเสียงนกด้วยบรรยากาศดี